สวัสดีครับ พวกเรา นักศึกษาจากการพัฒนาชุมชน รหัสปี 52 จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กลุ่มเชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์และวัฒนธรรม สถานที่ที่ท่านเห็นอยู่ข้างหลังนี้ก็คือ อนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ซึ่งเป็น อนุสาวรีย์ที่มีประวัติศาสตร์ช้านานของเมืองเชียงใหม่ครับ สืบเนื่องจาก ในสมัยก่อนเมืองกุมกาม ได้เป็นเมืองดั้งเดิมของเมืองเชียงใหม่ และต่อมาได้เกิดเหตุน้ำท่วม และเป็นเมืองที่เล็กมาก ทางท่านสามกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นี้ก็เลยคิดที่จะหาชัยภูมิที่ใหม่ที่มีความเหมาะสมในการตั้งเมือง และก็ได้มาเป็นสถานที่ เมืองเชียงใหม่ที่แห่งนี้ และพบกับชัยมงคล สำคัญทั้ง 7 ประการ ก็เลยได้ตั้งชื่อว่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ในปัจจุบันครับ
น้ำทิพย์เจือโลหิต ของสามกษัตรา ห่วมดื่มน้ำสัตยาทรงทำสัต
นะคะเราก็มาอยู่กันที่
ยาน
วัดเชียงมั่นนะคะ
ลูกหลานได้สุข
ซึ่งสมัยก่อน เป็นที่พักชั่วคราวของพญามังรายและพระสหาย ซึ่งเมื่อ เมืองเชียง นพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ได้สร้างเสร็จลง พญามังรายจึงถวาย เมืองวัดนี้ หรือบ้านเชียงมั่นในอดีตนะคะ ให้เป็นวัดเชียงมั่นณปัจจุบันนี้ค่ะ
ละเว้น การศึก สงครามผูกไมตรีปรองดองเชียงแสนเคลางสุโขทัย
ขณะนี้เราได้มาอยู่ที่ประตูท่าแพนะคะ ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เดิมมีชื่อว่า ประตูเชียงเลือกนะคะ ได้สร้างขึ้นในสมัยพญามังราย ซึ่งเป็นสถานที่ใช้ในการติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติในขณะนั้น และเป็น จุดที่ทำให้เมืองเชียงใหม่เจริญรุ่งเรืองทุกวันนี้ค่ะ
700 กว่าเข้ายามเลิศล้ำ ล้านนาไทย
นี้เราก็ได้มาอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะครับ ซึ่งวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนี้เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญที่เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสิหิงค์นะครับ ซึ่งพระพุทธสิหิงค์นี้ได้อัญเชิญมาจาก จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปที่คนประจำราศี หรือประจำปีเกิดของปีมะโรงนะครับ จะมากราบไหว้บูชากัน และเป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับ เป็นวัด ที่ดีวัดหนึ่งของเชียงใหม่ แล้วก็เป็นวัดที่คนมากราบไหว้บูชามากที่สุดของเมืองเชียงใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ไหวสาเจ้าล้านนาไทยบอดีอายที่เป็นคนเมื
ก็หลังจากที่ได้ชมสถานที่ที่สำคัญของเชียงใหม่มาทั้ง 3-4 ที่แล้ว ก็จะทำให้เราได้เห็นถึง วัฒนธรรมสมัยอดีตกาลจนถึงวัฒนธรรมสมัย ปัจจุบันที่ได้เห็นถึงความแตกต่างของลวดลายหรือว่า ความเป็น บริบทของสังคม ที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลา และก็ ถือว่าเป็นการเอา วัฒนธรรม ของสมัยอดีตมาเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมสมัยปัจจุบัน จนกลายเป็นเชียงใหม่เมืองสร้างสรรค์ครับผม